สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่แปดกันต่อนะครับ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สิบ ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าสามสิบแปด เรื่องท้าวสกฺกเทวราช เริ่มตั้งแต่สัทธาสาธุมหาราชา มยาติงสะปารมิโย เป็นต้นไป สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้ว อิติว่า มหาราชะดูก่อนมหาบพิตร สาธุอันว่าดีละ สัพพัญญุตยานัง อันว่าพระสัพพัญญุตยาน มยา อันอาตมภาพ ปารมิโย ยังบารมีทั้งหลาย ติงสะสามสิบ ภูเรตวา ให้เต็มแล้ว ปริจจชิตวา บริจาคแล้ว มหาปริจจาคีบริจาคใหญ่ นี่เป็นกิริยาวิเศษณะนะครับ ไม่ต้องออกสำเนียง ปฏิวิทัง รู้ตลอดแล้ว กังขาเฉทนัตถังเอวะ เพื่ออันตัดซึ่งความสงสัย ชนานางแห่งชนทั้งหลาย ตุมหาทิสานัง ผู้เช่นกับด้วยท่าน เอวะนั่นเทียว เป็นประโยคตะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจกนะครับ ตวังอันว่าพระองค์ สุนาหิจงสดับฟัง ตะยาปุจิตะปัญเห ซึ่งปัญหาอันพระองค์ตรัสถามแล้วทั้งหลายเถิด นี่เป็นตะปัจจัยนะครับ เข้าสัมพันธ์ครึ่งศัพท์นะครับ ปุจิตะตัวนี้นะครับ สัพพะทานานัง แห่งทานทั้งปวงทั้งหลายหนา ธรรมทานัง อันว่าการให้ซึ่งธรรม เศรษฐังเป็นทานประเสริฐที่สุด โหติย่อมเป็น นิทารณะนิทารณิยะนะครับ สัพพะรสานังแห่งรสทั้งปวงทั้งหลายหนา ธรรมรโส อันว่ารสแห่งธรรมเศโถเป็นรสประเสริฐที่สุดโหติย่อมเป็นสัพพรตีนังแห่งความยินดีทั้งหลายทั้งปวงหนาธรรมรติอันว่าความยินดีในธรรมเศรษฐาเป็นสภาพประเสริฐที่สุดโหติย่อมเป็นปณะส่วนว่าตัณหักขโยอันว่าความสิ้นไปแห่งตัณหาเศโถ เป็นสภาพประเสริฐที่สุด อรหัตตังสัมปาปกตา เพราะความที่แห่งความสิ้นไปแห่งตัณหานั้นเป็นสภาพยังสัตว์ให้ถึงพร้อมซึ่งพระอรหันต์เอวะนั่นเทียวโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าธรรมทานังอันว่าการให้ซึ่งธรรม ชินาติย่อมชนะสัพพทานังซึ่งการให้ทั้งปวง ธรรมรโส อันว่ารสแห่งธรรมชินาติย่อมชนะสัพพรสังซึ่งรสทั้งปวง ธรรมรติอันว่าความยินดีในธรรมชินาติย่อมชนะสัพพรติงซึ่งความยินดีทั้งปวงตัณหักขโยอันว่าความสิ้นไปแห่งตัณหา ชินาติย่อมชนะสัพพทุกขัง ซึ่งความทุกข์ทั้งปวงอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าขึ้นมานะครับสเจหิก็ถ้าว่าปุคโล อันว่าบุคคลขึ้นมา ทะทายะพึงถวาย ติจีวรานิซึ่งจีวรสามผืนทั้งหลายกะทลิคัพพะสทิสานิ อันเช่นกับด้วยห้องแห่งกล้วย พุทธปัจเจกพุทธขีณาสวานัง แก่พระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพทั้งหลาย นี่ต่อไปเป็นการแปลรวบด้วยอำนาจตะปัจจัยที่เป็นวิเศษณะตัวนี้นะครับมีตะวาอยู่ข้างหน้าจึงต้องแปลไปหาก่อน จักกวาละคัพเพยาวะพรหมโลกานิรันตรังกัตตวานิสินนานัง ผู้นั่งแล้วกระทำซึ่งห้องแห่งจักรวาลทั้งหลายให้เป็นที่มีระหว่างออกแล้วเพียงไรแต่พรหมโลกไซ อนุโมทนา อันว่าการอนุโมทนาเตหิพุทธปัจเจกพุทธขีณาสเวหิ กะตาอันพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพทั้งหลายเหล่านั้นกระทำแล้วคาถายะด้วยคาถาจตุปทิกายะ อันประกอบแล้วด้วยบทสี่ตัสมิงคมาคเม วะในสมาคมนั้นเทียวเศรษฐาเป็นธรรมชาติประเสริฐที่สุดโหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับหิก็ตังทานังอันว่าทานนั้นณอคติ ย่อมไม่ถึงค่ากะลังซึ่งเสี้ยวโสลสิง ที่สิบหกตัสสาคาถายะ แห่งพระคาถานั้นเทศนาปิ อันว่าอันแสดงก็ดีวาจนาปิอันว่าอันบอกก็ดีสวนังปิอันว่าอันฟังก็ดีธัมมัสสะซึ่งธรรม มหันตัง เป็นธรรมชาติใหญ่โหติย่อมเป็นเอวังอย่างนี้จะอหนึ่งธัมมัสสวนังอันว่าอันฟังซึ่งธรรมเยนะปุคเลนะอันบุคคลใด การิตังให้กระทำแล้วเป็นตะปัจจัยที่เป็นเหตุกรรมวาจกนะครับตัวนี้ มหานิสังโส อันว่าอานิสงส์ใหญ่ โหติย่อมมีตัสสะปุคลัสสะเอวะแก่บุคคลนั้นนั่นเทียวธรรมทานัง เอวะ อันว่าธรรมทานนั่นเทียวปวัตติตังเตหิพุทธปัจเจกพุทธขีณาสเวหิขึ้นมานะครับ อันอันพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพทั้งหลายเหล่านั้นให้เป็นไปทั่วแล้วอนุโมทนวเสนปิแม้ด้วยสามารถแห่งการอนุโมทนาคาถายะด้วยคาถา จตุปทิกายะอันประกอบแล้วด้วยบทสี่อันตมโสโดยกำหนดอันมีในที่สุด เศรษถังเป็นทานประเสริฐที่สุดกะตะปริจจาโค ทินนะทานโตปิ นี่รวบนะครับแม้กว่าทานอันทายกปัตเต ยังบาทปูเรตวาให้เต็มแล้วปณีตะบินตปาตัสสะ ด้วยบิณฑบาตอันประณีตถวายแล้วทินนะตัวนี้นะครับปริสายะ แก่บริษัทตถารูปายะเอวะอันมีรูปอย่างนั้นนั่นเทียวทินนะเภสัชทานโตปิแม้กว่าการถวายซึ่งเภสัชอันทายกปัตเตยังบาทปุเรตวาให้เต็มแล้วเภสัชชานังขึ้นมานะครับด้วยเภสัชทั้งหลายสัปปิเตลาทีนัง มีเนยใส และน้ำมันเป็นต้นถวายแล้ว นะครับตัวทินนะตัวนี้ก็สัมพันธ์ครึ่งศัพท์นะครับ แต่มีตวาปัจจัยอยู่ข้างหน้าศัพท์ที่แปลเข้ากับปูรธาตุที่เป็นฉัตถีวิภัตติท่านให้แปลว่าด้วยนะครับหักวิภัตติไปทินนะเสนาสนะทานโตปีแม้กว่าการถวายซึ่งเสนาสนะทายเกนะอันทายกบุคลังยังบุคคลการเรตวาให้กระทำแล้วสตะสหัสสานิซึ่งแสนทั้งหลายอเนกานิมิใช่หนึ่งวิหารานังแห่งวิหารทั้งหลายมหาวิหาระสติสานังจะอันเช่นกับด้วยมหาวิหารด้วยปาสาทานังแห่งปราสาททั้งหลายโลหะปาสาทสติสานังจะอันเช่นกับโลหะปราสาทด้วยถวายแล้ว ตัวถวายแล้วก็คือตัวทินนะตัวนี้นะครับกตะปริจจาคโตปิแม้กว่าการบริจาคชเนหิอันชนทั้งหลายอนาถบิณฑิกาทีหิมีเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะเป็นต้นอารัพะปารภแล้ววิหาเรซึ่งวิหารทั้งหลายกะทำแล้วคือกะตะตรงนี้นะครับโหติตรงนี้ครับย่อมเป็นอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าสัพพทานังอิติดังนี้เป็นต้นต่อมาประโยคที่มีกิงกรณาขึ้นมาลอยๆนะครับท่านให้ขึ้นปุจฉามานะครับปุจฉาอันว่าอันถามว่าธรรมทานังอันว่าการให้ซึ่งธรรมชินาติย่อมชนะสัพพทานังซึ่งการให้ทั้งปวงกิงกรณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้วิสัชนังขึ้นมารับปุจฉานะครับอันว่าอันแก้ว่าหิเพราะว่าชนานว่าชนทั้งหลายกโรนตาเมื่อกระทำปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลายเอวรูปานิมีอย่างนี้เป็นรูปธัมมังสุตวาวะฟังแล้วซึ่งธรรมเทียวกโรนติย่อมกระทำอัสสุตวาไม่ฟังแล้วกะโรนติย่อมกระทำโนหามิได้สเจหิก็ถ้าว่าอิเมสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ณสุนยุงไม่พึงฟังธัมมังซึ่งธรรมไส อิเมสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ณทะไทยุงไม่พึงถวายยาคุงปิแม้ซึ่งข้าวต้มอุลุงกะมัตตังมีกระบวยเป็นประมาณพัตตังปิแม้ซึ่งข้าวสวยกตัดฉุมัตตังมีทัพพีหนึ่งเป็นประมาณธรรมทานังเอวะอ่านว่าการให้ซึ่งธรรมนั่นเทียวเศษถังเป็นทานประเสริฐที่สุดสัพพทาเนหิกว่าทานทั้งปวงทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิมินาการเนนะด้วยเหตุนี้อิติดังนี้ วิสัชนังถึงตรงนี้นะครับอาปิจะอีกอย่างหนึ่งสาวกาปิแม้นว่าพระสาวกทั้งหลายตรงนี้นะครับขึ้นมาสารีปุตตาทโย มีพระสารีบุตรเป็นต้น สมนาคตาผู้มาตามพร้อมแล้วปัญญายะด้วยปัญญาสมัฏฐายะอันสามารถอันนี้รวบนะครับทเปตวาพุทเทจะปัจเจกพุทเทจะสกละกัปปังเทเววัสสันเตอุทกะพินทูหิคเนตุงเพื่ออันครั้นเมื่อฝนตกอยู่ตลอดกับทั้งสิ้น นับเอาเว้น ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยตเปตวาตัวนี้ให้แปลว่าเว้นนะครับณอาสาขิงสุไม่ได้อาจแล้วอธิคันตุงเพื่ออันบรรลุอริยผลานิขึ้นมานะครับซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นธรรมตายะตามธรรมดาอัตโนของตนรวบด้วยอำนาจวศัพท์นะครับอัสสชิตเถราทิหิกะทิตังธัมมังสุตวาวะฟังแล้วซึ่งธรรม อันอันพระเถระทั้งหลายมีพระเถระชื่อว่าอัสสชิเป็นต้นกล่าว บอกแล้วเทียวสัจจิกริงสุกระทำให้แจ้งแล้วโสตาปฏิพลังจะมีจะตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ ซึ่งโสดาปฏิผลด้วย จะควบภาคนะครับตัวนี้ สัจจิกริงสุกระทำให้แจ้งแล้วสาวกะปรมีญาณัง ซึ่งสาวกปรมีญาณธรรมเทศนายะด้วยพระธรรมเทศนาสัตถุจะ ของพระศาสดาด้วยมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรธรรมทานังเอวะ อันว่าธรรมทานนั่นเทียวเศรษถังเป็นทานประเสริฐที่สุดอิมินาปิการเนนะ ด้วยเหตุแม้นี้โหติย่อมเป็นอิติดังนี้เตนะการเนนะเพราะเหตุนั้นวจนังขึ้นมานะครับ อันว่าพระดำรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติอิติดังนี้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังตรัสแล้ววุตตังเป็นกรรมวาจกนะครับตะปัจจัยเป็นกริยากุมภาคปณะอหนึ่งรสาอันว่ารสทั้งหลายขันธรสาทโย มีรสอันเกิดแล้วแต่ลำต้นเป็นต้น สัพเพทั้งปวง สุธาโภชนะรโสปิ แม้อันว่ารสแห่งโภชนะอันหมดจดเทวตานังของเทวดาทั้งหลายอุกกังสโต โดยอุกฤษปัจจโยเป็นปัจจัยรวบนะครับ สังสารวัตเตปาเตตวาทุกขานุภวนัสสะเอวะแห่งอันยังสัตว์ทั้งหลายให้ตกไปแล้วในสังสารวัฏเสวยซึ่งความทุกข์นั่นเทียว โหนติย่อมเป็นปณะบวกเอสะบวกเอโสนะครับตัวนี้ปณะส่วนว่าธรรมรโส อันว่ารสแห่งธรรมสัตตัตติงสะโพธิปักขิยธรรมสังขาโตจะอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการด้วยนวโลกุตระธรรมสังขาโตจะ อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าโลกุตระธรรมอันมีอย่างเก้าด้วยนี่เป็นศัพท์เดียวกันนะครับ เอโสนั่นโยใด ไม่มีกริยาคุมภาคนะประโยคนี้ลิงคัตถะนะครับอะยังธัมมรโสเอวะ ขึ้นมาอันว่ารสแห่งธรรมนี้นั่นเทียว เศโธเป็นรสประเสริฐที่สุดสัพพรสานังกว่ารสทั้งปวงทั้งหลายโหติย่อมเป็นเตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นวจนังขึ้นมาอันว่าพระดำรัสว่าสัพพรสังธรรมรโสชินาติอิติดังนี้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตังตรัสแล้วครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายกลับไปทบทวนดูเพื่อความเข้าใจให้ยิ่งขึ้นไปวันนี้ขอให้นักศึกษาทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในการเรียนภาษาบาลีทุกท่านทุกคนเทอญ